หลังจากคราวที่แล้วครับเราดูเพลงฟรีในตัวโปรแกรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นเพลงของเราครับ เราสามารถทำได้ไหมครับ มาดูคลิปนี้กันเลยครับ กับการปรับแต่งเสียงเพลงของเราลงไปในตัวโปรแกรม Video Editor ครับ ติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ อย่างแรกครับเราก็ตัดงานของเราให้เสร็จก่อนครับ อันนี้คือผมตัดงานเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับเราจะ import เพลงของเราลงมาบ้างนะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงหน้าต่างจอ preview ตรงนี้ครับ แล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีshortcut อยู่ เป็นรูปตัวคนแล้วก็รูปตัวโน้ตนะครับ ก็คือ custom audio นะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ตามแบบของเราเลยนะครับ แล้วก็มากดตรง custom audio ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เราก็มากดคำว่า add audio file นะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปตามหาไฟล์ของเราให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะอยู่ในวิดีโอนะครับ อยู่ในสอนตัดงานนะครับ แล้วก็ Video Editor ฟุตนะครับ แล้วก็เพลงตรงนี้ครับ Import ลงมาเรียบร้อยแล้ว มันจะโผล่ลักษณะแบบนี้มานะครับ แล้วก็ลอง play ดูนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเพลงของเราเนี่ยยาวไปสุดๆคลิปหรือเปล่านะครับ หรือจะเอาแค่ตรงนี้อย่างเดียวท่อนเดียวนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่เฉพาะของ Storyboard อย่างเดียวครับ สมมติว่าเราเลือกเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ มันจะเลือกได้แค่นี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกับเพลงที่เป็นเพลงเต็มของเรานะครับ อันนั้นน่ะถ้าเป็นเพลงของตัวที่เป็นโปรแกรมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถใส่ได้ทุกตั้งแต่ต้นจนจบคลิปครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นแบบ Custom Audio เนี่ย เราจะเลือกได้แค่ไอคลิปที่เราเลือกใส่เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับการปรับแต่งก็สามารถทำได้ครับ Fade in Fade out ครับ แล้วก็หดเสียงลงมาได้เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ถือว่าทำงานออกมาได้ดีนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ